ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การพูดของพระเจ้า แต่ขึ้นอยู่กับการฟังของเรา คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Quiet Time with God พักสงบในพระเจ้า
วันที่ สอง มกราคม คุ้นเคยกับเสียงของพระเจ้า ยอห์นบทที่สิบ ข้อ สองถึงห้า แต่คนที่เข้าทางประตูก็เป็นผู้เลี้ยงแกะ คนเฝ้าประตูจึงเปิดประตูให้คนนั้น แกะย่อมฟังเสียงของท่าน ท่านเรียกชื่อแกะของท่าน และนำออกไป เมื่อท่านต้อนแกะของท่านออกไปหมดแล้ว ก็เดินนำหน้า และแกะก็ตามไป เพราะรู้จักเสียงของท่าน ส่วนคนอื่นแกะจะไม่ตามเลย แต่จะหนีจากเขา เพราะไม่รู้จักเสียงของคนนั้น
พระเยซูกำลังวาดภาพให้เราเห็นว่า ถ้าเราเป็นแกะของพระองค์หรือเป็นประชากรของพระองค์ เราต้องฟังเสียงของพระองค์ ส่วนเสียงอื่นๆเราจำเป็นต้องแยกแยะ และไม่ติดตามไป เช่น เสียงหมาป่า ถึงกระนั้นก็ดี เราเห็นผู้เชื่อปัจจุบันนี้กำลังดำเนินชีวิตตรงข้าม เพราะว่ามักจะไปฟังเสียงที่ดูเหมือนว่า คมกว่า ชัดกว่า เราเห็นถึงภาพของผู้เลี้ยงแกะ คือต้องการให้แกะไวต่อเสียงของผู้เลี้ยง แล้วก็สามารถแยกแยะเสียงอื่นที่เข้ามาได้ แต่หลายครั้งเราพบว่าผู้เชื่อไม่เข้าใจเสียงของพระเจ้า เป็นเพราะว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่การพูดของพระเจ้า แต่ขึ้นอยู่กับการฟังของเรา พระเจ้าปรารถนาที่จะพูดกับเราตลอดเวลาอยู่แล้ว โดยผ่านหลายช่องทางพระเจ้าทรงอยากให้เราได้ยินเสียงพระองค์ผ่านสิ่งที่พระองค์ทรงตรัส ไม่ว่าจะเป็นผ่านพระวจนะของพระเจ้า หรือผ่านผู้คนมาพูดกับเรา หรือสถานการณ์ต่างๆในโลกนี้ก็เป็นเสียงของพระเจ้าได้ แม้บางครั้งเราวุ่นวายเกินไป จนทำให้สมองของเราเต็มไปด้วยเสียงอื่นๆที่เข้ามา โดยปกติแล้ว พระเจ้าตรัสกับเราผ่านทางพระวจนะของพระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่า พระวจนะเป็นพระทัยของพระเจ้าที่อยากให้เรารับรู้ แต่กิจกรรมในชีวิตประจำวันของเรามีมากจนทำให้เราไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้า ผู้ทรงเป็นผู้เลี้ยงของเรา เราจำเสียงของพระองค์ไม่ได้ ดังนั้นเราจำเป็นต้องปรับจูนคลื่นลับของเราให้ตรงกับเสียงของพระองค์ การจูนคลื่นให้ตรงเสียงของพระเจ้าทำได้โดย การหันหน้าเข้าหาพระองค์ โดยการเปิดพระคัมภีร์แล้วใคร่ครวญ สงบ ฟังเสียง แล้วเราจะได้ยินเสียงของพระเจ้าตรัสผ่านพระวจนะ และเอาเสียงของพระวจนะนั้นใช้เวลาใคร่ครวญ แล้วเราจะได้ยินเสียงพระองค์เข้ามาในวิญญาณของเราชัดเจนขึ้น นี่คือการปรับจูนเพื่อให้ตรง ถ้าเราทำแบบนี้ทุกๆวันก็จะเกิดความเคยชิน คุ้นเคยกับเสียงของพระเจ้า เหมือนกับเรารู้ว่าเราได้ยินเสียงของคนที่เราคุ้นเคยแม้อยู่ในที่มืด พระเจ้าก็อยากให้เราคุ้นเคยกับพระองค์ ฟังเสียงพระองค์ เป็นแกะที่รักของพระองค์ และยิ่งกว่านั้น พระองค์เป็นพระบิดาที่รักเรามาก อย่าให้เรามัววุ่นวายท่ามกลางเสียงในโลกนี้ แต่กลับมาพักสงบอยู่ในพระเจ้า ผู้เป็นกำลังให้กับเรา
เราต้องปรับจูนการรับคลื่นเสียงของเราให้ตรงกับเสียงของพระองค์ โดยการใช้เวลากับพระคัมภีร์ เปิดอ่านและใคร่ครวญ
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกฟังเสียงของพระเจ้าทุกวัน ใช้เวลากับพระองค์ในการอธิษฐาน การอ่านพระคัมภีร์ เพื่อลูกจะไวต่อเสียงของพระองค์ และเชื่อฟังพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน